สบายดีพี่น้อง เสาร์นี้ครับพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมหลังจากหลายมื้อหลายเว็นบ่พ้อมามื้อนี้ครับ เป็นมื้อที่ ฝนตกแซงแซะแซงแซะเมิดคืนอีพ่อตาไปนาครับไปนำคันคูคันนา ไปได้หยังมายายติ่ง
แตง
แตงไทยแม่นบ่
แตงไทย
แตงไทยล้วนๆนี่ครับอยู่คันคูนาพี่น้อง เราได้มาประมาณจัก จักหน่วยละมื้อเช้า ประมาณจักสี่ห้าหน่วยเถอะเบิ่งหน่วยแตงพี่น้อง
นี่บักใหญ่
อืม หน่วยบักใหญ่บักเตอ มันถูก มันถูกฝนพอตาว่าเนาะ
ถูกฝน
มันก็เลยแตก ปลูกบ่ยากครับพี่น้องปลูกบ่ยากปลูกก็นำคันแท่
ปลูกไว้นำ คูนา
อืม นำคันแท่คันนา แล้วก็ ปล่อยไว้ แห้งๆแล้งๆแล้วพี่น้องบ่ได้หดน้ำหดหดในอีหยัง เฮ็ดติ่งก็เลย จัดการมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเมนูหยังมื้อนี้
เฮ็ดของหวาน
เป็นของหวาน
ของหวาน
แตงไทยโรยด้วย น้ำตาลซื่อๆนี่
ตาล
ให้พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บก็สิได้เก็บมาพี่น้องเบิ่งครับเก็บภาพบรรยากาศมาพี่น้องดู นะครับก่อนสิไปไร่ไปนาแล้วเจ้านี่ก็สิว่าสิลงทงพุ่นล่ะแต่ว่ามันสิ มันสิไปได้บ่บุฝนตกลิ้นพอเมียกๆพอเปียกๆพอจืนๆ นี่จริงแล้ว ขวดในออกวันนี้ก็สิไปว่านต่อได้เท่าบัดนี้
ไปหว่านต่อไปตากแดดให้มันแห้ง
อืม ไปตาก ตากแดดให้มันแห้งแห้งแล้วก็ไปว่านไว้นำคันคูคันนาอยู่นำไร่ นำโนนไร่ นำงานนาที่เฮาหว่าน เฮาหว่านข้าวแล้วบ่เกิดก็ก็สามารถปลูกได้คือเก่าได้แตงนี่เนาะ
ปลูกนำ นำมันนำป่าอ้อยยามเราปลูกก็ปลูกได้
อืม ปลูกแกมปลูกแซมก็จะว่าเนาะ ปลูกแกมปลูกแซมไปนำ นี่แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง แล้วก็รสชาติมันก็หวานอีกต่างหากเด้แตงพันธุ์นี่เบิ่งแหน่พี่น้อง หน่วยนี่มันสิบ่มันสิหลายโลอยู่ติเฒ่า
อืมมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืมแต่หน่วยใหญ่ๆยังว่า อันนี้มันพันธุ์เดียวกันบ่นี่
พันยาวอันนี้พันยาว
อันนี้เป็นพันธุ์ยาวเบิ่งมันแตกพี่น้อง อืม เบิ่งนี่มันแตกครับ นี่พ่อใหญ่ว่ามันถูกฝนติเฒ่า
ถูกฝนทั้งมันนั่น
มันถูกฝนบัดนี้มันอากาศมันร้อนเนาะ
มันหล่นขวดแล้วมันกลิ้งลงมางานหน้า
นี่ไงโอ้ยแต่เบิ่งแตกครับ ใบจังซี่มุบมับมุบมับอยู่นี่เอา
มันสุกแล้ว
มันสุกแล้ว เออก็พากันไปกับยายติ่งอยู่ก็พากันไปไปนาครับไปเบิ่งดูว่า ว่าบ่ทันได้สุกติเลยบ่เอามา
เฮาขึ้นไปบ่สุด
อืมอีพ่อใหญ่เราไป
ฟ้าเหลี่ยม
อีพ่อใหญ่เราไปเบิ่งเรา
พากันกลับ
ไปหอบมาเบิ่งนะพี่น้อง ก็ยังมีอีกเยอะอยู่แล้วว่ายังมีอีกหลายอยู่ หลายต้นพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจมามา มายาม มายามมาเฮ็ดติ่งนี่แหละ นี่
เอาลูกสาวไผนี่
เอามาจากไหนนี่ มายังไงเนี่ย โพโลเพเลมาแต่ใส่อีก
สาวไผ ลูกสาวพ่อยุทธมาแล้ว
เคอร์ฟิวพี่น้อง
สาวแลนมาแล้ว
ห้องก็ลุกแล้วเจ้าไปจะไหนมาจะไหนพุ่นอ่ะคันนอนบ่ทันได้อิ่มมันก็กลับไปนอน เมื่อวานนี่พักกันไป อ้อมเมืองโกสุมสารคามพี่น้อง ปึ๊บ
มาแม่ยาย
มามาพี่น้องครับ
ไปใส่กับไปนั่นเลยล่ะ
วันไปใส่กับไปน้ำ
ไปฉี่ไป นั่น
โอ้ยอันนี้อยู่หลังครัวครับบรรยากาศหลังครัว
มาว่าขันมา
นี่ส่วน เฮ็ดมื้อคืนก็เฮ็ด
อืม
มันหลายหลายจักสิเฮ็ดจังได เฮ็ดจะได้กินแล้วก็แล้ว ปาดปาดมื้อนี้
ผ้าไว้ใส่ว่าสิใส่ตู้
แตงไทย ปุ่นเบิ่งหน่วยนะพี่น้อง
โอ้ยจุ่มก็สิบ่ไหว
อืม
หน่วยใหญ่ ครับ
เอานี่มาซิมเบิ่งดูเถ่าเอาช้อนมาชิมสินี่ เบิ่งมันยติงเจ้าเสียดจะได้เฮ็ดหลายคักแต่เถ่า
ว่าสิใส่ตู้ไว้
ใจเฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นไว้
ย่านมันบูดก่อนหมู่อันนี้มันแตก
อืม มาพี่น้องครับ รสชาติมันสิหวานหวานอยู่แล้ว เราก็มา ใส่น้ำตาลเสริมน้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง นี่ก็ยังเป็นอากาศยังเป็นครึมๆเป็นอึมครึมอยู่ครับเช้านี้ แต่ว่าก็อยากให้มันตกมาอยู่ดอก ให้มันตกอยากให้มัน
ตกแห้
เออ
ง
พี่น้องสิลองซิม ซิมเบิ่ง พี่น้องอาจสิบ่เห็นครับ กลับกล้องบ่ได้ <laughs> ซิมจังบาทสะก่อนครับ แตงไทย สุกหลาย
จมมาหาอีพ่อใหญ่ ทางพี่มาพี่ ทางใหญ่ นะฮะ
ในเมนูหลักๆก็คงจะเป็น น้ำยาครับ น้ำยา เป็นน้ำยา ตีนไก่
ตีนไก่
ใช่ละ มาซีมมันจะบาดจะกันดู
ทิมโลนึงพุ่นบ่
เออซีมเบิ่งจากสามติ้วพวกนั้นมันเป็นไงมันเป็นถือปากถือนั่นบ่สันนิเดี๋ยวนี้ ซีมเบิ่งสักก่อนครับมันนัวซ้ำใด เอาบักทั่วคือซื้อมาเมื่อก่อนนี่คือเหี่ยวไว้แท้
เอามาขึ้นนี่
<laughs> เอาถ้าเขาเก็บเขาเก็บมันทั้งเมื่อก่อนนี่ ลองซีเบิ่งสักก่อนครับ น้ำยา ไก่ ซีเบิ่งก่อนครับ
เอาน้ำยาใส่อีกมันหน่อย
ซีเบิ่งสักก่อนมันขาดอีหยังบ่ แต่เก่าก็ใส่ได้อยู่ สดข้าวปุ้นแต่เช้าครับ มันคือพ่อยดีแต่คือเปาะเหรอ กินของหวาน กินของหวานก่อนนั่น ก่อนอาหารคาว แล้วก็
อืม
กับเมนูเสาร์นี้ฮะ อันใด
เอาไปวางไว้ค่ะใบบักกูด
ทอดซี่โครงไก่ ซี่โครงซี่โครงอีหลีพี่น้อง อืมคือกรอบอยู่จ้ะ ใครปรุงน่ะ อือหือ
มีครัวทั้งผีจ้ะ
ต้องไปเหมามาอีกเถอะกิโลละ สิบบาท <laughs> มันไปซื้อสี่สิบบาทเดี๋ยวเครื่องรถปิกอัพ คือโครงไก่ อืม เขาจะไปไว้จะเลี้ยงแขก มันเลยเป็นแขก
แค่ไม่กินโครงไก่ติ
โครงไก่ยังสิล่ะ
กินอยู่ อั่น หม้องเราไปผาเออ มันก็กินโครงไก่
โครงไก่ มาพี่น้องแซ่บๆนำกันครับเช้านี้ เขีย กรอบดีดี
อืม
อืม
แซ่บแซ่บ
มันยังยังอยู่ตัวเนี่ย นี่ก็หลายมือแล้ว อืม ไปกินมาคือพอกินอยู่ เขีย มึกเขียหนามมัน
จอมมากจ้ะ เที่ยงคืนพอย
ผัก ร่อนไปเลย เฮ็ดกู้ไว้
อ่ะมาพี่น้องนะข้าวน้ำกัน กินแล้วก็สิไปให้ไปหน้าไปทงไปทา จะบรรยากาศวายุ หลังจาก สองสามมื้อที่แล้วมา เข้าไตแรงมื้อนี้สิไปเบิ่งเขาแล้วก็มัน มันมีชีวิตกลับขึ้นมาไปหลังจากถือไอโฟน เมื่อคืนนี้ เอาคลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเรียนทงเรียนทา ไปเรียนให้เรียนนะมันเป็นยังไง ฝากกดติดตามให้ในเด้อนะครับจะได้มีกำลังแรงใจ มีกำลังใจ
พี่น้องเสียหมดแล้วบ่
หืม
พี่น้องเสียเบิดแล้วบ่
ให้มันเสียหมดแล้วบ่บ่อย <laughs> บ่ใครได้เฮ็ดคลิปออกมาครับ
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เพราะว่า บ่มันแรงหลาย มันบรรยากาศบ้านเฮาก็บ่เป็นตะเบิงช่วงนี้มีแต่ความแห้งความแล้งหญ้าก็ตาย ข้าวก็ตาย จักสิห่วงไผหลายก็กันอ่ะพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้เด้อนะครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง